EP ที่ 5 เป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับถักหมวก น่ารักมีหู ใบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูตอนจบกันได้เลยนะคะ แบบนี้ พับครึ่ง แบ่งเป็นอย่างละสองนะคะ เราจะถักเปีย แบบนี้นะคะสำหรับทำสายถักไปจน สุดเลยนะคะ ตรงนี้แล้วแต่นะคะใครอยากได้สายยาวขนาดไหนก็ตัดไหมไว้ยาวๆ ตามที่เราชอบได้เลย นี่ค่ะถักเปียไป พอถักมาจนสุด ผูกเขาไว้นะคะ ถ้ายาวมากแล้วก็ตัดออก แบบนี้อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็จะได้สายผูกก็จะเสร็จแล้วสำหรับหมวก ทำสายทั้งสองข้างเสร็จก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เอาไว้ผูกตรงใต้คอให้น้องเขา ก็จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับหมวก เอาไว้ใส่ หน้าหนาวนี้ ให้หลานชายสุดที่รัก ถ้าใครชอบก็ลองถักตามกันดูนะคะ ขนาดก็ลองวัดที่หัวของน้องแต่ละคนได้เลยนะคะ หัวใหญ่หัวเล็กก็เพิ่มหลักเอาได้เลย วิธีทำเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปนี้ ก็จะจบแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูคลิปจบแล้ว ถ้าใคร ยังไม่ได้กดติดตามหน่อยก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่หน่อยลงคลิปในครั้งถัดไป จะได้เห็นกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ